สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า ราคาทองวันนี้ประจำวันที่ สิบหก เดือนมิถุนายน ปี สองห้าหกสาม ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทียังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน แม่ออมสินก็มีบทความมาฝากนะคะ จับทิศทางนะคะของวันนี้จากทองคำราคา ดอลลาร์อ่อนนะคะ หนุนทองฟื้นตัว ไทยเงินบาทอ่อนหลัง ธนาคารแห่งประเทศไทยดูแลหนุนราคาทองนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้มาจากทองคำราคามาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองเปิดตลาดเช้านี้นะคะ ประกาศราคาเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สิบหก เดือนมิถุนายน ปี สองห้าหกสาม ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาท ขายออก สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ ขายออก สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สิบหก เดือนมิถุนายน ปี สองห้าหกสาม ประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเปิดตลาดมาเช้านี้ก็ราคาก็บวกขึ้นไป หนึ่งร้อย บาทด้วยกัน แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าตลอดทั้งวันนี้จะมีการประกาศราคาออกมากี่ครั้งนะคะ แม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้ชมให้ฟังนะคะ ในช่วงเย็นอีกหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนหลังจากนี้ก็จะเป็นการประกาศราคาทองครึ่งสลึง ราคาทองสองสลึงนะคะ แม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้ชมให้ฟังนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน แม่ออมสินก็นำเสนอคลิปวิดีโอคละๆกันไป ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม และพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ